นี่ค่ะ คุณนายตื่นสายญี่ปุ่นนะคะ เราเพาะได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปลงแปลงกันนะคะ ตัดค่ะ ตัดชับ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 เลยค่ะ คือเราตัดเขาหมดแล้วนะคะ แล้วก็เลี้ยงใหม่รอเขาโตค่ะ แล้วเราก็ได้มาแล้วนะคะ จริงๆต้องรอให้ยาวกว่านี้เนาะ แต่ว่าเท่านี้ก็โอเคแล้วล่ะค่ะ แล้วเราก็เอาไปขยายพันธุ์กันเลย เราเตรียมแปลงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จิ้มจิ้มปักปักลงไปเลยค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็หักเขาเนาะ ให้เหลือประมาณนี้แหละ แล้วเราก็ปักลงไปเลย แล้วรอเขาเจริญเติบโตอีกทีนึงเนาะ ตัวนี้จะเป็นคุณนายตื่นสายใบด่างนะคะ หรือคุณนายตื่นสายญี่ปุ่นนี่แหละค่ะ ดูดูดู เขาสวยแหละ ขนาดใบเขายังสวยขนาดนี้เลยค่ะ เขามีดอกนะคะ ดอกเขาก็เหมือนดอกคุณนายตื่นสายทั่วไปเนาะ แต่ว่าดอกเขาก็จะเล็กกว่านิดหน่อย แล้วเราก็ปักปักจิ้มจิ้มลงไปแบบนี้ละค่ะ แล้วเราก็จะมาดูกัน เดี๋ยวเราทำให้เต็มแปลงก่อนเนาะ รอเขาโตค่ะ เราปลูกเสร็จแล้ว คุณนายตื่นสายใบด่างของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวรอเขาโตขึ้นมา มาดูกันว่าจะเป็นยังไง แล้วที่เหลือนะคะ เราก็มาปักปักจิ้มจิ้มไว้ในกระถางแบบนี้ละค่ะ สองกระถางเนาะ เราก็รอเขาเจริญเติบโตออกดอกค่ะ ดูสิคะใบเขาสวยนะ ใบเขาสวยค่ะ เป็นอ่าแค่ใบเนี่ยก็คือไปตั้งเป็นไม้ประดับได้แล้วอะค่ะ สวยมากๆหลงรักมากๆเลยแหละ ดูสิ ใบสวยเนาะ เขาออกดอกมาก็สวยเหมือนกันนะคะ